ครับหมอครับ
หืม
คือผมไปถามเพื่อนแล้วเพื่อนเครียดมากเลยอะคนที่ฉีดน้ำมันมะกอกไปอะครับครั้งที่แล้วที่บอกหมอไปอะ
อืม อืม
คือเขาถามมาว่าแล้วมันมีวิธีแก้ไหมครับคือฉีดเข้าไปแล้วอะอยากเอาออกอะหมอ
มีวิธีแก้ค่ะ คืออย่างนี้ เวลาที่เราฉีดสารอะไรไปอ่ะ อันนี้เราไม่พูดถึงเรื่องการติดเชื้อนะ ติดเชื้อนั่นก็เป็นอะไรที่แบบเจอบ่อยมาก ทีนี้ถ้าไม่ติดเชื้อ คุณฉีดน้ำมันมะกอกเข้าไปแล้วคุณไม่ได้มีการขลิบอ่ะ
ครับ
มันก็จะไหลไปกองอยู่ตรงหัวมา ไปปิดรูเปิดของอวัยวะเพศ บางคนฉี่ไม่ออก ทีนี้ถ้าจะแก้นะ เขาก็จะต้อง ลอกนี่ผ่าตัดแล้วก็ลอก เหมือนปอกกล้วยอย่างนี้เลยนะ ลอก
ครับ
ไอ้ผิวด้านบนออก เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาที่มันมีปัญหาเนี่ย
อีหี
มันจะมีปัญหาที่หนังขององคชาตทั้งหมด เขาก็จะต้องลอกออกมา แล้วก็กลายเป็นว่ามันก็จะไปเปิดเนื้อด้านในใช่ไหม ต้องตัดไอ้ผิวด้านบนน่ะที่มันเสีย
อือหือ
ออกไปหมด
อือหือ
แล้วก็เอาหนังจากถุงอัณฑะเอามาปิดแทน
อือหือ
ช่วงที่ปิดเนี่ย เอาไอ้น้องชายเนี่ยมาแปะไว้กับถุงอัณฑะเพื่อเลี้ยงให้ผิวอ่ะมันสามารถที่จะเจริญเติบโตได้เต็มที่ ถึงจะสามารถที่จะแกะมันออกมาแล้วก็มาทำให้มันเป็นลำองคชาตเหมือนเดิม เธอเห็นไหมมันยุ่งยากนะ
โหมันหลายขั้นตอนมากเลยหมอสยองมากเลยครับหมอ
เออสยองไหมเนี่ย กล้วยน่ากินเนาะ
น่ากินครับอ้าวหมอ อธิบายแล้วหมอกินเลยเหรอ
ก็เดี๋ยวกล้วยมันเสียฉันก็กิน อย่าไปทำอย่าไปทำนะ
โอเค ได้ครับเดี๋ยวผมขอไปบอกไอ้โหนเอ้ยเพื่อนเพื่อนครับไปบอกเพื่อนผมก่อนครับว่า ยุ่งยากแก้ได้แต่ยุ่งยาก
อย่าทำอ่ะ